สวัสดีทุกคนมาเร็วไปเร็ว บ้านไกลเวลาน้อยนะยิ่งรีบยิ่งช้าบอกได้เลยวันนี้สูตรเด็ดเรียกความมั่งคั่งที่อยากจะมาแบ่งปันวันนี้ก็คือว่ายิ่งเรายิ่งรีบอ่ะมันจะยิ่งช้านะนักเรียน มันจะไม่ได้มันจะไม่ได้แบบไปได้เร็วสปื๊ดสปาร์ตเพราะฉะนั้นวันนี้เช็คดูที่ที่การลงมือทำวันนี้เราตั้งเป้าหมายแล้วเราก็มีอยู่ในคลื่นความสุขสนุกเบิกบานแล้วเราก็เลือกแลกลุยทำกับเป้าหมายถูกไหมครูไม่แน่ใจว่า เสียงจะชัดหรือเปล่านะเดี๋ยวเช็คเสียงแป๊บนึง แต่คือครูจะไปเร็วมากเลยตรงนี้ก็คือ สำหรับใครมาไม่ทันก็ดูย้อนกันละกัน ครูรีบไปอย่างรวดเร็ว ยิ่งรีบยิ่งช้าจริงๆนะวันนี้ อ่ะ ก็คือแบบนี้คือเวลาที่เราลงมือทำไปนะคะขอให้เราปล่อยไหลไปตามโฟลว์ของจักรวาลขอให้เรา ขอให้เราแบบ เรียกว่ายังไงอะ ถ้ามัน ถ้ามันเบาสบายคือถูกทางถ้าแบบมันแบบอึดอัดหรือว่าหนักๆหน่วงๆหรือว่ามันมันไม่ได้แบบมันรู้สึกอึดอัดอ่ะก็คือไปผิดทางเราต้องเช็คที่จิตของเราข้างในว่าข้างในของเราเนี่ยมันมันโอเคไหมถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเราเรากำลังเร่งทำงานเรากำลังเร่งทำแล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเราก็มีแผนการว่าเรามีเป้าหมายที่เป็น checklist ใช่ไหมว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่งถึงสิบเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างเราจัดลำดับความสำคัญแล้วว่าลำดับความสำคัญของเราอ่ะมันคือลำดับความสำคัญแบบไหนมันจะต้องมี อ่า ว่าความสำคัญน่ะในการเราจัดตารางเวลาการบริหารเวลามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆแต่การบริหารเวลานั้นต้องเป็นเวลาของเราเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าไปลงมือทำในตารางเวลาของคนอื่นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจัดตารางเวลาของเราอ่ะเราจะจัดตารางเวลาของเราเป็นเหมือนกับเป็น block time เป็นเวลาเป็นกล่องเป็นช่วงเวลาถ้าเราจัดตารางเวลาของเรามาแล้วอ่ะ แล้วเราจะรู้เลยว่ามันมีเวลาว่างแค่ไหนที่เราจะเอาไป อ่าสมมุติว่าจะมีใครต้องการให้เราเข้าไปช่วยเหลือหรือมีใครต้องการให้เรา พาไปไหนหรือทำธุระอะไรเราก็จะรู้ว่าช่องว่างตรงนั้นอ่ะมันเป็นช่องว่างที่มีเวลาเท่าไหร่แล้วเราก็จะบริหารเวลาไปทำงานของเรา อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามันมีงานงอกหรือมันมีงานที่มันแบบเกินกับเวลาแล้วอ่ะมันมันก็จะทำให้เราอ่ะ มันมันมันเราจะเกิดอาการที่ว่ามันอึดอัดนะเพราะว่าอะไรเรามีบล็อกตารางเวลาของเราไว้แล้วแล้วเรารู้แล้วว่าตอนนี้ขณะนี้เนี่ยงานต่อไปมันจะต้องเข้ามาแล้วแต่ว่าเรายังไปเข้าไปในเนื้องานตรงนั้นไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงเราต้องเราต้องไหลไปตามโฟลว์ของมันเราอย่าฝืนเราอย่าต้านเราอย่าไปแบบเราอย่าไปต่อต้านมันนะเพราะว่าถ้าสถานการณ์มันเป็นยังไงเราก็ต้อง ยืดหยุ่นปรับ ปรับมันอะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเรา เราจะไม่สามารถที่จะไปต่อได้เลยเพราะว่ามันแบบเหมือนกับล้อยางยางแตกอะยางที่แบบยางระเบิดอะเราวิ่งไปแล้วแล้วเราก็แถไปทั้งทั้งทั้งที่เราไปไม่ไหวอะเราต้องตั้งสติแบบสุดๆเลยอะแล้วก็ฮึบให้ได้เลยว่าการที่ อ่าเราเร่ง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 อะ เพื่อที่จะไปที่เป้าหมายเราอะเราเรามีความสุขในการลงมือทำของเราจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราเราเร่งแล้ว แล้วมันก็สนุกแล้วก็ทำจากจ็อบนี้ไปจ็อบนั้นจ็อบนั้นไปจ็อบนี้แบบไม่ใช่ว่าเรา เราทำแล้วเสร็จแล้วก็คนนั้นก็จะเอางานคนนี้ก็จะเร่งงานคนนั้นก็อย่างนั้นคนนั้นก็อย่างนี้คนนี้ก็อย่างนั้นคนนี้ก็จะเอาอย่างนั้นคนนั้นก็เอาอย่างนี้คนนี้ก็เอาอย่างนั้นคือโห แล้วแล้วเราจะไปยังไงอะ เราจะไปยังไงต่อล่ะเราเคยอยู่ตกอยู่ในสภาพของคนที่ กูมีสองมือไหม กู กูทำได้แค่นี้แหละคือสุดชีวิตแล้วเนี่ยตอนนี้คือวินาทีเนี้ยคือถ้าแยกร่างได้ก็คือแยกร่างให้แล้วนี่แหละคือการที่เราทำธุรกิจมาแล้วแล้วเราเจอกับความกดดันสภาวะกดดันในชีวิตแบบเนี้ยมันทำให้เราไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์และไม่สามารถที่จะควบคุมและพาพาตัวเราเองเนี่ยไปต่อในธุรกิจของเราได้แค่นี้เอง ถ้าวันนี้เราเจอการจัดการบริหารเวลาแล้วเราก็สภาพเวลาที่ ที่เราจัดการบริหารเวลาแล้วก็ให้ลำดับความสำคัญของมันเนี่ยเรียบร้อยแล้วน่ะเราจะไม่เจอในสภาวะแบบนี้แต่เมื่อเราจัดสภาวะ ของการบริหารเวลาไว้แล้วแต่มันมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลง จักรวาล confirm ว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไป เรามันไม่สามารถจะตายตัวได้ยืดหยุ่นมันต้องยืดหยุ่นน่ะแล้วก็เราก็ต้องเชื่อว่าคนที่เขาร่วมงานกับเราเขาต้องเข้าใจใจเขาใจเรา แล้วก็ เราก็ยังเข้าใจเขาเขาก็ยังเข้าใจเราเจ้านายก็เข้าใจ เจ้านายก็ควรเข้าใจเรา เราก็เข้าใจเจ้านายลูกน้องก็เข้าใจเราเราก็เข้าใจลูกน้องอยู่กันแบบเนี้ยคือต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันเพราะว่าทุกคนก็ย่อมจะ มีเหตุการณ์สถานการณ์หรือผู้คนที่เข้ามาในใน ชีวิตเราให้เราได้ทะลุขีดจำกัดของเราออกไปแต่ว่าเราจะ จัดการกับมันยังไงนั้นคือเราก็ต้องฝึกแล้วเราก็ต้องจะเจอกับมันไปอ่ะถ้าวันนี้เรา เราไม่เจอเราก็ไม่เรียนรู้เราก็ไม่เติบโตเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาไม่ได้นะคะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่สร้างธุรกิจสร้างชีวิตแล้วก็ลุกขึ้นมาบริหารชีวิตบริหารเวลาของตัวเองวันนี้ถ้าเกิดว่าเราบริหารเวลาของเรานะคะแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ก็ได้เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันมี อะไรเกิดขึ้นระหว่างทางเหตุฉุกเฉินหรืออะไรเราก็ต้องยอมรับอ่ะกับสภาพเราจะไม่สามารถที่จะเป็นแบบเป๊ะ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 ตามตารางได้เลยแต่ถ้าเกิดว่า เราก็ต้องเจรจาสันติอะว่าเฮ้ยเราเราไปต่อไม่ได้แล้วนะคะบล็อกตารางเวลาของเรามันมันเกินแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่ให้ไปคือเราให้สุดแล้วเราให้สุดชีวิตของเราแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ ถ้าอยู่ร่วมกันมันก็ควรที่จะเข้าเข้าใจกันนะคะแล้วพอ อ่า ใจเขาใจเราอะในทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใดๆถ้าตรงนี้เราเข้าใจตรงนี้นะคะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร เพราะตัวครูเองเนี่ยไม่ไม่เคยที่จะไปเบียดบังเวลาของคนอื่นก่อนไงเพราะฉะนั้นเวลาที่เวลาของครูเองครูให้ความสำคัญกับเวลาของครูเองเพราะว่าครูไม่เคยที่จะไปเบียดเบียนกับความเวลาของคนอื่นก่อนไงเพราะฉะนั้น เวลาที่ที่เราจะต้องอ่าเจอสภาวะแบบนั้นน่ะบางทีเราก็ต้องปรับตัวเพราะว่า ด้วยด้วยบรรทัดฐานแล้วเราไม่เคยเบียดเบียนเวลาของคนอื่นก่อนและเราก็จะ จัดการบริหารเวลาของตัวเราเองแบบดีดีมากๆเลยจริงๆเพราะฉะนั้นเราเราก็เลยบางทีมันเลยทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เข้มงวดกับตารางเวลาของเราพอมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงกับตารางเวลาของเราเนี่ยแล้วเขาไม่ไม่ยอมที่จะประนีประนอมให้กับเวลาของเราเนี่ย แล้วก็คือจะจะเอาเวลาของเราไปให้หมดเลยอย่างเงี้ยคือบางทีมันเกิดการต่อต้านเพราะมันเกิดการต่อต้านเนี่ย แล้วเราก็เลยทำให้สภาวะอาอาอารมณ์ของตัวเราเองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ทันอารมณ์และควบคุมตัวเองได้และหลังจากนั้นเนี่ย อ่ามันก็ กลับไปอยู่ในสภาวะที่ที่เราเป็นแบบสายปีนในตำนานอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะเราจัดการบริหารเวลาเราแล้วก็ปล่อยเวลาให้ค่อนข้างหลวมๆนิดนึงหลวมๆอย่าอย่าไปแบบ อย่าไปตึงอะไรมากกับกับชีวิตอ่ะอย่าไปตึงอะไรมากกับเวลาคือเผื่อเวลาบ้างไม่ใช่แบบว่าโอ้โห ไม่เหลือเวลาให้เข้าห้องน้ำอ่ะคือเราเรามีเวลาหายใจบ้างอะไรมีเวลาพักเบรก แต่ละรอบแต่ละรอบก็สมาธิบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยคือ อย่าให้เป็นแบบต่อเนื่องกันจนขนาด run จนแบบจักรวาล confirm แล้วว่าอย่าให้มัน run จนแบบต่อเนื่องกันจน เราจะต้องเข้าจอดแล้วก็พักรถอ่ะอย่าอย่าต้องเป็นขนาดนั้นเลยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ day ที่ day day ต่อไปพรุ่งนี้นะคะวันนี้ไปแล้วใครมาไม่ทันดูย้อนแล้วกัน